หลังจากนั้นไปหลิงก็ขอลาองค์หญิงกลับก่อน เพราะองค์หญิงเป็นคนรับผิดชอบ ในเมื่อชายคนนี้ช่วยชีวิตตนไว้ พระองค์ก็จะไปส่งเขาที่เมืองหลวงเอง แต่ถ้าถึงเวลาแล้วชายผู้นี้ต้องการอยู่ที่นี่ พระองค์ค่อยกลับเมืองหลวงแต่เพียงผู้เดียว พอครบกำหนดสองวัน อันชูก็รีบขอลาทั้งสองพ่อลูกทันที นานตรงโศกเศร้าเสียใจอย่างมากที่อันชูต้องเดินทางจากไป ตัวองค์หญิงก็แปลกพระทัยตัวเองเหมือนกัน ทำไมถึงทนไม่ได้เวลาที่อันชูอยู่กับผู้หญิงคนอื่น แต่องค์หญิงก็พยายามยับยั้งชั่งใจ เพราะตนไม่ได้เป็นอะไรกับชายผู้นี้ ดังนั้นองค์หญิงจึงเสด็จนำไปก่อน องค์ชายเห็นว่าชานชิวไม่รอ เลยแกล้งล้ม ทำให้ชานชิวต้องรีบวิ่งกลับมาเพื่อประคององค์ชายตลอดการเดินทาง องค์หญิงเห็นว่าการเดินทางมันจะช้าเกินไป โชคดีที่พระองค์ได้ขออาจจากไปหลิงมาแล้ว พระองค์จึงจ้างรถม้าเพื่อไปส่งที่เมืองหลวง ทำให้ทั้งสองพระองค์ถึงเมืองหลวงเร็วขึ้น เมื่อมาถึงเมืองหลวง องค์หญิงจึงรีบร่ำลาอัญชูทันที เราต้องรีบกลับบ้านแล้ว ป่านนี้ท่านพ่อคงรีบตามหาตัวข้า ลาก่อนนะอัญชู องค์ชายทรงรู้สึกอาลัย เลยรีบรั้งตัวชานชิวไว้ก่อน หวังว่าพวกเราจะได้พบกันอีกนะชานชิว ขอบคุณเจ้ามากที่ช่วยชีวิตเราไว้ เราไม่ได้ช่วยอะไรท่านมากนักหรอก คนที่ดูแลท่านจริงๆก็คือนานตรงซะมากกว่า ลาก่อนนะท่าน องค์หญิงรีบจากไปทันที โชคดีที่คนสนิทขององค์ชายปลอดภัยดี เลยมารอองค์ชายอยู่ที่เมืองหลวง พอเห็นองค์ชายปลอดภัยก็ดีใจ แล้วพาองค์ชายอัญชูเข้าวังทันที หน้าตำหนักองค์หญิงชานชิว ทรงหายไปไหนมาเพคะ รู้ไหมเพคะ คนในวังพากันออกตามหาตัวพระองค์จนทั่วเลยนะเพคะ เราถูกตามฆ่าน่ะ เราไม่รู้ว่าพวกมันเป็นใคร เราว่ายน้ำหนี แต่กระแสน้ำแรงมาก พัดพาเราไปติดที่หมู่บ้านผานหุย ตัวเราไม่ได้เป็นอะไร แต่ชายที่อาสานำเราเที่ยว กลับขาหักนี่สิ เราก็เลยต้องรับผิดชอบให้เขาหายเสียก่อน ค่อยกลับมาเมืองหลวงไง แล้วนี่พระองค์ก็ไม่ได้ฝึกการแสดงอะไรเลย มันวันพรุ่งนี้แล้วนะเพคะ เรื่องนี้ช่างมันเถิด เราบอกกี่ครั้งแล้ว เราไม่อยากอภิเษก องค์หญิงชานชิวทรงเบื่อนางกำนัลที่เรียกร้องให้ตนฝึกการแสดง จึงเสด็จไปที่สวนอุทยาน สักพักก็เห็นเหล่าบรรดาองค์หญิงแอบมุงดูอะไรบางอย่าง เลยเข้าไปดูบ้าง ปรากฏว่าพวกองค์หญิงมาเฝ้าดูองค์ชายอันชูแห่งแคว้นฉูนี่เอง องค์หญิงชานชิวทรงทอดพระเนตรจากระยะไกลก็จำได้ทันทีว่า องค์ชายคือชายผู้นั้นที่มีชื่อว่าอันชูนี่เอง ตอนที่ยี่สิบสอง แกล้งแพ้ ฝ่าบาททรงประกาศให้บรรดาราชวงศ์เหล่าขุนนางเข้าเฝ้าเพื่อรับเสด็จองค์ชายอันชูแห่งแคว้นชู ฝ่าบาททรงอยากให้องค์ชายทรงได้เลือกองค์หญิง จึงให้บรรดาองค์หญิงเสด็จเข้ามาในที่ประทับภายหลัง องค์หญิงล้วนแต่เป็นพระคณิษฐาหรือน้องสาวของฝ่าบาท ซึ่งมีทั้งหมดห้าพระองค์ด้วยกัน ประกอบไปด้วย ชานหง ชานตง ชานหยาง ชานหลิง และชานชิว ทั้งห้าพระองค์เสด็จเรียงแถวเข้ามาทีละพระองค์ แต่แล้วฝ่าบาทก็ทรงแปลกพระทัยว่าเหตุใดองค์หญิงชานชิวถึงใช้ผ้าปิดบังใบหน้า ดังนั้นฝ่าบาทจึงตรัสถามทันที ชานชิว เจ้าปิดบังใบหน้าทำไม ชานชิวแกล้งไอ น้องไม่สบายเพคะ หมอหลวงจึงแนะนำให้ใส่หน้ากากไว้ด้วย เกรงจะนำไปติดผู้อื่นเพคะ เราชื่นชมเจ้าจริงๆ ขนาดเจ้าไม่สบาย เจ้ายังมาต้อนรับองค์ชาย ฝ่าบาททรงเข้าพระทัยผิด คิดว่าชานชิวอยากเข้าพิธีเลือกคู่ ขนาดไม่สบายก็ไม่ยอมแพ้ เป็นอย่างไรบ้างล่ะ องค์ชายอันชู ท่านพอใจผู้ใดหรือยัง ฝ่าบาทตรัส ทูลฝ่าบาท เนื่องจากบ้านเมืองของเรา เป็นถิ่นทุรกันดาร จำเป็นที่องค์หญิงต้องมีความสามารถในการยิงธนู วิ่งเร็ว และขี่ม้า ดังนั้นหากผู้ใดมีความสามารถเหล่านี้ เราจะเลือกผู้นั้น องค์หญิงทั้งสี่พระองค์หันมามองชานชิวเป็นตาเดียว เพราะนั่นคือความสามารถพิเศษขององค์หญิงชานชิวทั้งหมด แต่องค์หญิงชานชิวทรงพยายามกลบเกลื่อนด้วยการไอ องค์หญิงชานชิวกำลังจะทูลฝ่าบาทว่าขอสละสิทธิ์เพราะตนไม่สบาย แต่แล้วฝ่าบาทกลับตัดตัดหน้าเสียก่อน พี่เห็นใจเจ้านะชานชิว เพราะขนาดเจ้าไม่สบาย เจ้ายังฝืนองค์มารับเสด็จองค์ชาย ดังนั้นพี่จะไม่ตัดสิทธิ์ของเจ้า และจะไม่ทำให้เจ้าต้องเสียโอกาสเด็ดขาด องค์หญิงชานชิวกำลังจะอ้าปากคัดค้าน แต่ฝ่าบาทก็ทรงรีบตัดบทว่า ในวันพรุ่งนี้เราจะจัดการแข่งขันระหว่างองค์หญิงทั้งห้าพระองค์ โดยจัดสถานที่นอกวัง องค์หญิงชานชิวทรงแอบเซ็งว่า แผนการไม่สบายเพื่อสละสิทธิ์ดันพลาดเสียได้ พิธีการแข่งขันจัดอยู่นอกวังหลวง ลักษณะเป็นค่ายทหาร มีทั้งจุดยิงธนู ลู่วิ่ง และสนามม้าแข่ง วันถัดมา เนื่องจากไปหลิงและตงหนาน ต่างเป็นภรรยาขุนนาง จึงมีสิทธิ์เข้าร่วมพิธีแข่งขันระหว่างองค์หญิงได้ ทั้งสองจึงได้นั่งเคียงข้างสามีตัวเองเพื่อชมการแข่งขัน ท่านเสนาและท่านแม่ทัพทงอีต่างเอาใจฮูหยินของตนเอง จึงทำให้ไปหลิงและตงหนานได้นั่งอยู่ใกล้กันเพื่อคุยกันได้สะดวก การแข่งขันแรกคือ องค์หญิงทั้งห้าพระองค์ต้องแข่งยิงธนู ไปหลิงและตงหนานได้เคยเห็นฝีมือการยิงธนูขององค์หญิงชานชิวแล้ว พระองค์ทรงยิงแม่นมาก เลยคาดการณ์ว่าองค์หญิงชานชิวต้องเป็นฝ่ายชนะอย่างแน่นอน คนแรกก็คือ องค์หญิงชานหง ซึ่งมีฝีมือไม่แพ้องค์หญิงชานชิว จึงสามารถยิงธนูได้กลางเป้าได้อย่างแม่นยำ ส่วนองค์หญิงอีกสามพระองค์ก็ยิงเฉียดออกไปไม่ตรงกลางเป้าเสียเลย และคนสุดท้าย องค์หญิงชานชิว เพราะองค์หญิงเป็นคนยิงธนูแม่น จึงสามารถยิงตรงด้านนอกสุดของเป้าได้ และผลการยิงครั้งนี้ทำให้ไปหลิงและตงหนานรู้วัตถุประสงค์ขององค์หญิงชานชิวทันทีว่า พระองค์ทรงแกล้งแพ้เพื่อจะได้ไม่ต้องอภิเษกกับองค์ชายอันชู ดังนั้นการแข่งขันที่หนึ่ง องค์หญิงชานหงจึงเป็นฝ่ายชนะ ไปหลิงทำยังไงดีล่ะ องค์หญิงชานชิวทรงแกล้งแพ้น่ะ ตรงนั้นกังวล พวกเรารอดูไปก่อนเถิดตรงนั้น เดี๋ยวค่อยคิดหาวิธี ไปหลิงกล่าว การแข่งขันที่สองคือวิ่งแข่ง องค์หญิงทั้งห้าพระองค์เข้าประจำลู่วิ่ง พอเสียงประกาศเริ่มก็พากันวิ่งแข่ง ซึ่งก็เป็นไปตามคาด องค์หญิงชานชิวทรงแกล้งวิ่งให้ช้าลง พอวิ่งไปได้ไกลจากจุดที่ประทับพอสมควร อยู่ดีๆ องค์หญิงชานชิวก็ประกาศบอกพี่ๆว่า มีหนูวิ่งตามหลังมาเพคะ รีบวิ่งหนีเร็วเข้า องค์หญิงชานหลิงทรงกลัวหนูมาก พระองค์จึงวิ่งแซงพี่ๆไปทันที และในที่สุด องค์หญิงชานหลิงก็วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นพระองค์แรก ดังนั้นการแข่งขันที่สอง องค์หญิงชานหลิงจึงเป็นฝ่ายชนะ การแข่งขันสุดท้ายก็คือแข่งม้า องค์หญิงทั้งห้าพระองค์ต่างทรงม้าประจำของพระองค์เองเพื่อความคุ้นชิน โดยม้าขององค์หญิงชานชิวเป็นม้าแสนรู้ องค์หญิงสามารถสั่งการได้ว่าจะให้วิ่งช้าหรือวิ่งเร็วก็ได้ ดังนั้นก่อนเริ่มการแข่งขัน องค์หญิงจึงกระซิบบอกม้าของตัวเองว่าให้วิ่งช้าๆนะ เมื่อประกาศให้เริ่มวิ่ง ม้าของทั้งสี่พระองค์ก็วิ่งนำกันไปจนหมด ส่วนม้าขององค์หญิงชานชิวก็วิ่งเอื่อยๆ ค่อยๆไปอย่างใจเย็น ไปหลิงดูสิ องค์หญิงทรงแกล้งแพ้อีกแล้ว ม้าของพระองค์ก็ช่างแสนรู้เสียจริง ตรงนั้นบ่น เราคงทำอะไรไม่ได้จริงๆนั่นแหละ ในเมื่อองค์หญิงทรงตัดสินพระทัยแล้วนี่ พวกเราคงทำได้แต่เฝ้ามองเท่านั้น ไปหลิงกล่าว องค์หญิงชาญชิวทรงเชี่ยวชาญเกี่ยวกับม้า เพราะตอนปลอมเป็นทหาร พระองค์ทรงมีหน้าที่เลี้ยงม้า ในขณะที่ม้าขององค์หญิงชานหยางนำละลิ่ว แต่องค์หญิงชาญชิวกลับสังเกตได้ว่า ม้าขององค์หญิงชานหยางไม่ได้วิ่งแบบปกติ มันเป็นลักษณะของม้าพยศ ตอนนี้องค์หญิงชานหยางกำลังตกอยู่ในอันตราย ด้วยความเป็นห่วงพี่สาว จึงตัดสินพระทัยสั่งให้ม้าของตัวเองวิ่งเร็ว เพื่อติดตามองค์หญิงชานหยางทันที ตอนนี้อยู่ดีๆองค์หญิงชานชิวก็วิ่งแซงหน้าองค์หญิงทั้งสามพระองค์ไป และเห็นว่ากำลังวิ่งไล่ทันองค์หญิงชานหยาง องค์หญิงชานชิวทรงตะโกนเรียกพี่สาวทันที เสด็จพี่ชานหยางเพคะ ทรงตั้งสติเร็วเข้า รีบดึงม้าเพื่อหยุดม้าเดี๋ยวนี้ ข้างหน้าเป็นเหวแล้วนะเพคะ พี่หยุดมันไม่ได้จริงๆ ช่วยพี่ด้วยชานชิว องค์หญิงชานหยางทรงกลัวมาก องค์หญิงชานชิวทรงนึกขึ้นได้ว่าต้นมีนกหวีดสามารถใช้หยุดม้าได้ เลยรีบนำมาเป่า โชคดีที่ใช้ได้ผล ม้าขององค์หญิงชานหยางยอมหยุดทันที รอดหวุดหวิดเพราะเกือบตกเหวแล้ว องค์หญิงทั้งสองพระองค์จึงลงจากม้า องค์หญิงชานชิวทรงรีบกอดปลอบพี่สาวทันที และขณะนี้องค์หญิงชานหงก็ทรงสามารถนำม้าเข้าสู่เส้นชัย กลายเป็นผู้ชนะอีกตามเคย องค์หญิงทั้งห้าพระองค์เข้าเฝ้าฝ่าบาทและองค์ชายอันชูทันที ฝ่าบาททรงกำลังจะประกาศว่าองค์หญิงชานหงเป็นฝ่ายชนะ แต่องค์ชายอันชูกลับขอให้องค์หญิงชานชิวเป็นผู้ชนะแทน ทูลฝ่าบาท องค์หญิงชานชิวนั้นทรงมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับม้าอย่างมาก พระองค์ทรงสามารถบังคับม้าให้ช้า บังคับม้าให้เร็วได้ตามพระทัย ทรงรู้แม้กระทั่งว่าม้าขององค์หญิงชานหยางกำลังพยศ และสุดท้ายองค์หญิงก็ทรงสามารถหยุดม้าพยศได้โดยการเป่านกหวีดพะยะค่ะ ใช่จริงด้วย งั้นเราจะขอประกาศว่าองค์หญิงชานชิวเป็นฝ่ายชนะเกมครั้งนี้ องค์หญิงชานชิวทรงเครียดหนัก อุตส่าห์วางแผนมาเป็นอย่างดี ทำไมตนกลับเป็นฝ่ายชนะเสียได้ ผลสุดท้ายผู้เข้ารอบต่อไปได้แก่ องค์หญิงชานหง องค์หญิงชานหลิง และองค์หญิงชานชิว ทั้งสามพระองค์จะต้องแสดงความสามารถพิเศษต่อไป